สวัสดีค่ะ มาพบกับพอกับเพียงกับป๊าป๊ากับมามา
นี่ครับมาพบกับพวกเราทีม
ค่ะ
ไหนเนี่ยไม่ออกเนี่ย
งาน
มามา
Move to Heaven
ออกแล้ว
เดินลงบันได
เออ เราเสร็จด่านนี้ไปแล้วเหรอ
เข้าลิฟต์
เฮ้ยเดี๋ยวด่าน13เราเสร็จแล้วเหรอ
เออ
12ล่ะ เสร็จแล้ว13เสร็จแล้ว 3 ดาวแล้ว
13 13 เนี่ยนะ
จริงเหรอ
ดาวแล้ว
จริง
Oh God good
เข้าเช็ค12 12
12ไปแล้ว
โอเค11ไปแล้วเข้าลิฟต์
ไปทุกคนขึ้นมา เฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ใช่พอ
ต้องมีหนึ่งคนเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยชั้น 6 ก่อน
I'm sorry I'm sorry
ขึ้นมาดูเองไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ประตูปิดอยู่เห็นไหม
ทำไมสองคนนั้นชอบออกช้ากันจัง
เนี่ยเป็นด่านหิมะเนี่ย
จะทำไม
ไปลุย
ทำไมพี่สองคนนี้
กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับ
ทำอะไร ไม่ดีสักอย่างเดียว
ทำอะไรเนี่ย
มามาอยากจะลอง
ยากมากเลยก็ได้
โห
โม
ทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อไอ้ลื่นเขียวอยู่ไหนเนี่ยปินเขียวแผ่นเขียวฮะ
โอ๊ย โอ๊ยเขาต้องลื้อก่อนขอลื้อหน่อยนะ
เอ๊ะรู้สึกเหมือนอยู่ในถังขยะ
ป๊าป๊าเขาลื้อกำแพงอยู่สีม่วงสีม่วง
เห็นไหมตั้งแต่เริ่มก็เวลาเร็วกันเลยใช่ไหม
ใช่ป้างงว่าพิมพ์เขียวอยู่ไหน แล้วเราจะรู้ได้ไงเราต้องทำอะไร
โอ๊ย เปิดประตูก่อน
ใครรู้บ้าง
โอ๊ย
มีคนทิ้งพิมพ์ลงไปใน
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำของหกเดี๋ยวเขาจะเท
แล้วก็มีคิทเช่น
เหรอทิ้งพิมพ์ลงไปเหรอแล้วเราค้นมาได้ไหม
โอ๊ย
ไม่รู้เลย
แล้วเราจะรู้ได้ไงวะ
ก็นั่นเลยดิหรือพื้นหรือผนังไปก่อนเลย
ทากาว
ทางกาวแปลว่าเรา
เยี่ยมมากลูกเอาไปเลย
ทาตรงนี้
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
เอามาทากำแพง
ไม่เรารื้อผนังก่อนเรายังไม่รู้เลยทำอะไรเนี่ย
เขารู้
เขาคิดว่าอันสีม่วงน่าจะอยู่
รื้อผนังก่อนไหมลูก
สีม่วงน่าจะอยู่ในนี้นะ
สีม่วงอาจจะอยู่ใน
อย่าเพิ่งทานะรื้อผนังก่อน
ใช่
ไอ้
โอ้ยลื่น
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มันต้องทากาวก่อนแล้วก็ทาหรือเปล่า
เพียงปิดประตูทำไมอะ
ก็แค่ดูแค่ดู
โอเค
มาหรือวันนี้
รื้อผนังก่อนทุกคนรื้อผนังทุกอัน
เสร็จแล้วซื้อมาเสร็จแล้ว
ไม่มันมีตรงนี้หรือเปล่า
ไม่มีพอ
พอรื้อผนังยังอะ
ป๊าป๊าเขาคิดว่าสีม่วงน่าจะอยู่ในนี้
ห้องครัวน่ะห้องครัว
ป๊าป๊าสีม่วงน่าอยู่ในนี้ใช่ไหม
ไม่รู้เลยอะเราต้องดูแบบนะอย่าเพิ่งทำนะไม่งั้นเสียเวลาเปล่า
เราอาจจะทำอะไร
เฮ้ยเอาของได้ไหมมาม่าเอาทิ้งก่อน ฝากมาม่าได้ป่าวะโอเค วางไว้นะวางไว้ก่อนนะ
เขายังไม่มั่นใจเลยว่า เขาขอลือ
ผมว่าเดี๋ยวแบบมันจะมาเรารื้อวอลเปเปอร์อะไรไปก่อน
เราน่าจะรื้อเสร็จแล้วมันค่อยโผล่มา
เรา
แน่ๆเลย
เหมือนที่พอคิดเลยป๊าป๊า
อ่ะมาลื้อด้านนี้อีก
ไปสามพอ วาย
ทำไมเราไม่กดอันที่ จะบอกว่าไหนเสร็จแล้วล่ะ
มาแล้วเว้ยมาแล้วอะไรเนี่ย
แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเราต้องทากาวก่อนน่ะ
ลื้อหมดแล้วเนี่ย
พ่อนี่น่าจะนี้ใช่ไหม พ่อมาช่วยเขาหน่อย
มันไม่มีงานให้ดูหรอ
ถ้าเรากดอันที่ดูแล้วว่าอันไหนเสร็จแล้วอ่ะ
เดี๋ยวรู้ละงั้นเราต้องใช้สัญชาตญาณ เดี๋ยว โอเค ทาสีม่วงเหรอ สีม่วง เออทาไปเลยลูก
เราจะทาห้องนี้นะดีไหม
ถูพื้นเลย เอาวอลเปเปอร์สีเขียวน่าจะอยู่ห้องนั้นห้องครัว
ห้องไหน อันนี้เหรอห้องนี้เหรอ
เออ
โอ้ยดืนแท้ เออก็ทำได้นะโปเกตขึ้นแล้วน่ะ
พอทาเลย
อะไร
เสร็จแล้ว พอยังไม่เสร็จทา
เราจะพอขนาดนี้ก่อน
เอากาววันนี้เอากาวไปไหน
เอาเจ้าห้องนั้นก่อนเหรอ
ไม่รู้สิเอาวอลเปเปอร์ไว้อันนี้แล้วอะ
อันนี้ก่อนก็ได้อ่ะ
ยังเราเช็คดู
ทาก่อนเลยคุณ
ว่ามันมีอันไหนหรือเปล่า
เฮ้ย
อะไร
อยู่ๆมันก็ขึ้นอันนี้เฉยเลย
ก็เพียวไปกด12ที่กำแพงหรือเปล่า
ใช่ อุ้ยไปบีบประตูทำไม
เออจะปิดประตูทำไมเนี่ย
โอ้ย แม
ได้ไหมไหวไหม่นะ
ง
ทาสิพอ
หันแล้วก็
ไปไหน
โอ้ยมือไปโดนอีกแล้ว
<laughs> มันอันนี้ไป เอาดิเอากาวมาใส่นี่
มานี่วางไว้นี่
เดี๋ยวพี่ทำอ่ะ
ทำถึงไหนแล้ว
ถึงทาแล้วมันไม่ทันเมื่อกี้
มาไป
เอาอย่างนั้นทำไม
โอเคทาเสร็จหมดแล้ว
ไม่มันขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นไปแล้ว
อันนี้ทายัง
พอมันเสร็จหมดแล้ว
ยัง
อ่ะ
พออย่ากด12นะ
ไปคุณทาผมวอลเปเปอร์เอง
เราลากเสร็จยัง
เดี๋ยว
โอเคให้เราทำอะไรต่อ
รอทาห้องนี้ไหม
มา
มันเกะกะวางนี่ก่อน
เล่นสเก็ตหรอพ่อ
อ่ะ
วี
แมวกาวมา
โอ้ย
โอ้ยอ้วน
อ่ะ
ไปต่อเลยต่อเลย
ฮ่
วันนี้เร็วไปไหมไม่รอผมเลย
ไม่รอเขาบอกเขามืออาชีพไง
เฮ้ยนิดเดียว เฮ้ย พลาด
เอาไหม
อะไรวะเนี่ยต้องทากาวอีกรอบเหรอ ทาพื้นนั่นอะพื้นนั่นอะไม่หมดอะโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เอาใหม่ก็ได้
โอเคทาพื้นตรงนั้นดิ
อีกตั้ง50%
ทา
พื้นไหน
เอ๊ะ
หนูเห็นไม่เห็นเหรอตรงนี้มันไม่ครบอ่ะ
กาวหมดแล้วเนี่ย
เอา นี่ผมว่า
มันอีกตั้ง 50% นะลูกมันต้องมีอย่างอื่นอีกอะ
ผมว่าเราทำผิดอะไรแน่เลยทาดิ
มันไม่ได้ มันไม่ได้อะ
ต้องรื้อเหรอ
เออ
ผมว่าเราทำอะไรพลาดแล้ว
ถ้ากด 12ไปที่กำแพงมันจะเอาสีออก
เพียงไอพี่พอรื้อให้หน่อยรื้อเลยเออ
ทำไมต้องรื้อสีออกล่ะ
มันต้องมีอะไรอยู่แถวไหน
ถ้าผิดเหรอ
มันแห้งไปก่อน
ผมรู้ละ
โอ๊ย
ทำไมต้อง
สีผนังห้องนั้นก็ผิด
เอาสีออกอ๋อ
มันมีไหมพิมพ์เขียวอยู่ไหน ไม่มีจริงด้วย เอาไงเนี่ย
Hallway 100% เนี่ยมี bathroom living room kitchen
hallway ก็คือที่ปูพื้นใช่ไหม ผมรู้แล้วคะแนนไม่ขึ้นถ้าเราทาสีแล้วคะแนนไม่ขึ้นอ่ะ
hallway ก็โถงทางเดิน
แสดงว่ามันผิด และต้องรื้อใหม่ งั้นทุกคนรื้อก่อนเลย ไป move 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 your ass ผมว่าอันนี้น่าจะเป็น wallpaper ใหม่ มาแล้วจริงสี ไปไป move move ทิ้ง่ทิ้งใครชอบปิดประตูวะเนี่ย
ไม ไม่ใช่เขา
เดี๋ยวผมลองทาสีดูนะมันขึ้นไม่ขึ้น
เออเหมือนตอนที่เรา
ไม่ขึ้นแฮะ
น่าจะถูกนะนั้นน่ะ
เออใช่จริงด้วยมันขึ้นโปรเกรสมันขึ้น จริงด้วย
ยกเลยเออยกโซฟาออกเลย
อ่า
พอมานี่ทำไมเอาของ
ของ
เอามาเอากาวมา วางไว้ก่อน
เทให้
วางไว้เพียงวางเลย
แล้วพอเทแล้วนะ
เพียงทาสีไหมลูก
โอเค
เทให้แล้วนะ
เนี่ยทาผนังเนี้ย เออทาเลย
ถ้าจะใช้กาวลูก พอช่วยทาผนังนะ
ทาอะไรไม่ต้องทา เดี๋ยวต้อง แสดงว่าวอลเปเปอร์นี้ไม่ถูกนะหมา
อันนี้เสร็จแล้วสิอันนี้ถูกต้องเสร็จแล้ว
เออเอาออกไปเลย
โอ้ย
พื้นไอ้วอลเปเปอร์วอลเปเปอร์ เอาวอลเปเปอร์เอามาสิเอามาหยิบโอเค
พอจะเข้ามาออกมาทำไมเนี่ย
ทีละคนทีละคน
อันนี้คิดว่าอยู่ห้องไหน
ไปเถอะไปเถอะ วางไว้เลยลูกลองติดอะต้องลองดูถึงจะรู้
ห้ามกาวมัน
ฟ้าว่าไม่ใช่ห้องนั้นน่ะ ใช่ไหมหมา
ห้องนี้
ห้องนี้แน่เลยห้องเนี้ยห้องที่ป้ายืนอยู่เนี่ย
อาจจะเป็นแผ่นกาวสีม่วงนั่นใช่ไหม
เออเดี๋ยวป้าลองก่อน
เป็นลองสิ
นี่เอาของเอาพื้นเอาพื้นเอาพื้นปูตรงกลางเลย
เออแบบมันน่าจะไม่ใช่
เพียงมาเลยลูก
ฟ้านั่นนะ
เฮ้ย
เขาคิดว่ามันอาจจะเป็นสีม่วงก็ได้นะ
ปูพื้นก่อนพอไปช่วยเพียงปูพื้น ก็เราลองสีม่วงไปแล้วมันไม่ถูกไม่ใช่หรอ
ก็ลองทาก่อน
อันนั้นเราไม่ใช่อันนั้นนะเราใช้สีทา
ได้อยู่นะนั้นอะ
เราใช้สีหมายถึงแผ่นกระดาษนั่นน่ะ
โอ้ย พูดเยอะ
ได้แล้ว
ลองดูก็รู้แล้วเนี่ย เอาของ เออผิดจริงๆด้วยเฮ้ยถูกไหมมันขึ้น
ถูกอันนั้นนะป้าทำถูกแล้ว
ทำถูกแล้วใช่ไหม
เออ นี่สีม่วงต้องมาห้องนี้แน่ให้อย่างเงี้ย
โอ้ย
เดี๋ยวรอทางกาวของป้า
บ้า นี่เอากาวไปทำก่อนเลยก็ได้ตรงนี้มันทำไมทำยากจังไม่รู้
ยังรื้อไม่เสร็จเลย
เอาเหรอ
รื้อเสร็จก่อน
เขาลื้ออยู่
เอาไม่บอก
เหลืออีก2ผนังก็เสร็จแล้ว
มาเดี๋ยวพ่อเอาไปลื้อนั้นเลย
อะไรนะ อ๋อเรือเดียวนั่นใช่ไหม
ลื้อกำแพง
ถูกวะเนี่ยโปรเกรสไม่เห็นขึ้นเลย
ขึ้นนะเมื่อกี้ไม่ขึ้นหรอ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นผิดเนี่ยผิด
แสดงมันทาสลับแน่เลย
สลับเหรอ
แพ้ ไม่จริงอ่ะ
ก็ไม่รู้สิก็ตอนแรกมันทาแล้วได้นี่
เมื่อกี้เราไม่ได้ทาอันนี้
เมื่อกี้ปูพื้น
จริงเราไม่ได้ทานี้
ทำไม
สีม่วงนี่ก็ได้นะ
เออจริงทำไม
เห็นไหมเราบอกแล้วนะพอนะใช่ไหมตีมือกันใหญ่ อ้าว
โอเคถูกอันนี้รื้อออกใครรื้อออกอันนี้อันนึง
เขาหยิบพอเนี่ย
มาม้าไอ้ตรงเขียวด้านล่างนั่นใช่ไหม
เอาหกเลย เขียวด้านล่าง
ป๊าป๊ามาทำหก
เห็นแล้ว
หนูก็ไปช่วยสิลูกไป
มาช่วยดีมา
สองคนอย่า
พอแค่
ช่วยเอาออก
เอาแต่เล่น
อุ้มเขาเฉยๆ
คนหนึ่งดิ
อ่ะ ไปมีเวลาไม่เสร็จเลยนะ
ให้ช่วยอะไร
ก็ไปรื้อที่เก็บอันนั้นแล้วเดี๋ยวต้องมาทาห้องนี้อีก
เออมาช่วยหน่อยสิ
เดี๋ยวเขาขอดูหน่อยนะว่ารู้สึก
พื้นป้ามันรกอยู่ไม่มีใครช่วยเลยเว้ย
โอเค
เก็บกวาดหน้า โอ้ย
ถูกแล้วเนี่ย
อ่ะ ใครจะทาสีใครจะทำอะไร
ลองเอาสีทาหรือเปล่าหรือยังไง ลองดูสิ
ทาสี
โอ้ย
เดี๋ยว
พอทำอะไรน่ะ
ทำไมมันค้างอีกแล้วล่ะของฉันอะ
กาวอยู่ไหนอะ
กาวหมด
กาวกล่องกาวอะ
เห็นพอถือออกมาอะไรข้างนอกแหละ
เขาไม่ได้ถือถังกาว
เอาเหรอ
ถังกาวไปไหน
ไม่รู้อ่ะ
แล้วก็ถังสีหก
เอากาวหาย
อยู่ไหนอะ ใครไปไว้ไหนเฮ้ย
ไม่ใช่เขาเขาไม่ได้
นั่นไงตรงนั้นไง
กาไปไหนเลย
ป้าเห็นละ มีคนวางไว้เนี่ย แล้วก็ไม่รับผิดชอบ
ไม่ใช่เขา
โอ้ย มาช่วยทาแปะที่ห้องนี้ รื้อให้เสร็จรื้อ
มาทากาว
โอ้ยเดี๋ยวเขาเดินไปก่อน
เสร็จยัง ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ยเขาโอ้ยตัวกาว
มาไม่ทันหรอกไม่ทัน
เอออ่ะใครทากาว
ไอ้พอทำได้ไหม
อ่ะพี่พอทากาวมาทานี้
อันนี้ล่ะทายัง
ยางทาเลย อ่ะไป
ไปช่วยกันอ่ะ
อันไหนบอกด้วย เดี๋ยวรอมาก่อน
มามา
อ่ะ
คนนี่
และห้องนี้ใช่สีเขียวไหมหมามา
มามาเร็ว
ต้องลองน่าจะใช่นะมันก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะ
มาพอนะ
อ่าฮะ
งั้นเดี๋ยวใครมาช่วยทากาวและปูนี้หน่อย
มือพอไปติดแล้วเดียวนะ
ติดอะไร
คุณก็ไม่ใส่อันนั้นละพอ มาม่าเหลือไหนทาไหน
ข้างเนี้ยนี่
ข้างไหน
ข้างขวาเนี่ย
เนี่ยเหรอ โอเคไปเลย
แล้วก็อีกอันหนึ่งมั้ง
อันไหน
ข้างประตูอะข้างประตูอะ
เนี่ยเหรอ
ไม่ โอเคพอให้เขาช่วยดึงออกไหม
โอเคไป
หมดยังวะอันนี้ยัง
ครบยัง
คนเดียว
อันนี้ไปยังวะ
โอ้
หมดแล้วนะ
ยกกันสองคน
หมดละ
หมดละ
เฮ้ยด้านนี้ด้านนี้
ไหน
นี่ไปเลย ไปดิ
ว้าว
ไม่ได้แล้วเหรอ
เอ้ยมันไม่ได้แล้ววะ
ไม่เป็นไรไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะ
ว้าว
เฮ้ยกาวหมดอายุ
พอเพียงมีหมดแต่เล่น
เฮ้ยสองนั้นไม่ช่วยอะไรเลยอะ
โอเค
ไม่ช่วยแล้วแพ้แล้ว ไม่ช่วยอะไรเลยนะสองคนนั้น
อ่ะบ๊าบ๊า
แล้วมันเสร็จยังอ่ะ
มันเราแพ้แล้วเราจะแพ้แล้ว
มันไม่ทันแล้ว
พออ่ะ
ทำไมหรอ
พอไม่ทำดี
เอาผมไม่ทำ
อ่ะใครทาสีสีม่วงไปแล้วกัน คนนึงทาสีม่วงได้ไหม
กาย
พอทาสีม่วง
เดี๋ยวหมดตานี้พอแล้วนะ เพราะว่าพอไม่ให้ความร่วมมือ
ก็พอไม่รู้อ่ะ
ไปทุกคนเข้าไปเลย หรือผนังหรือผนัง ผนังข้างบนขวากับล่างซ้าย กาวต้องอยู่ในนี้
โอ้ย
โอ้ย
ไปสิเดินออกไปสิ
มาหมาทำหกหรือเปล่าไม่มีคนหก
ไปเฮ้ย โอ๊ย
มาหมาทำหก
เออรู้แล้ว
สีอันนี้ทาห้องไหนเนี่ย อันนี้ทาห้องไหนสีอะห้องนี้ใช่ไหมโอเค
ดูเลยห้องม่วง
อ่ะรื้อผนังให้เสร็จไปทุกคน
ให้พ่อทาสีม่วงนะ
สีฟ้าทาเองก็ได้ง่าย
เออ
ให้พ่อหยิบของก่อน
หยิบมาเอากาวมาเอากาวมา วางไว้ตรงข้างกับถังนั่นเลย
มาหมาอยากให้เขาอุ้มมาหมาไหมเขาอุ้มเป็นนะ
ช่วยรื้อช่วยรื้อช่วยรื้อ
<laughs> ไปทำงานเถอะ
ช่วยรื้อช่วยรื้อเร็ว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 
งานเยอะช่วงนี้ไม่ทัน แล้วเดี๋ยวถ้าของมาต้องแยกกันไปเลย
เอาทำสีหก ระวังทุกคนสีหก
ให้พ่อช่วยทานะ
เอาเก็บสีหน่อย
เอาสีหายไปไหน
นี่อยู่นั่นอยู่นั่น
งั้นครบแล้วสีม่วงครบแล้วนะ
ครบยังอะ
ต้องไปห้องนู้นต่อป่ะ
วอลเปอร์นี่ห้องไหนนะ
อ๋อนั่นมันห้อง
โอ้ย
สีเขียวห้องล่างใช่ไหม
เออ
เออทาสียังไม่ครบ
ก็ทาสิ
เอา
ผมเอง
โทษทีนะพอคือว่าเมื่อกี้มันหก
เหลืออันนึงนะเห็นไหม
ไปสีไปได้ งั้นมามาลื้อห้องเขียวละ
เคขอบคุณพอ
ไปเลยไปเลย
แล้วเดี๋ยวใครไปทากาววอลเปเปอร์นั้นเลย มาใครว่างมารื้อห้องเขียว
หรือข้างล่างเหรอ
เออ
และไอ้ผนังสีเขียวนี่ห้องบนใช่ไหม
ถ้าว่าง
ใช่แต่ว่าโอ๊ย
โอ๊ย
เอาสิหมามา
โอ้ยขยะ
เอามานี่ วางเลยเดี๋ยวผมปูพื้นเอง
รื้อเลยลูกแต่ว่ากาว
รื้อเลยช่วยกันรื้อเร็ว
อ๋อโอ๊ยกาวมาแล้วแต่ว่า เอางั้นเดี๋ยวรื้อเสร็จแล้วเนาะ
เอาของสิ
ยังไม่ว่าง
ใครขยะไปทิ้งอ่ะเอาเลย
พอ
ห้องนี้ทากาวได้แล้วเนี่ยมาใครจะมาทากาวกับวอลเปเปอร์ห้องเขียว
คือมันยังไม่เสร็จนะมาหมาคือมันยังรื้อยังไม่เสร็จอ๋อรื้อเสร็จแล้ว
สีอะไรข้างล่างอ่ะ ข้างล่างสีอะไร
สีเขียว
ใช่ไหม
รื้อเสร็จหมดแล้วมา
ไปเลยโอเค ไปเลยไปใครไปช่วยหมาคนนึงมาผมเองก็ได้ไป
มามา
มาวางไม่ได้เดี๋ยวก่อน
เอาไปเลย
กด3แค่นี้
ไม่มันไม่มีที่
พออย่าเดินบังได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ใคร
กาวมันเต็มแล้วนะ
ไปเราไปช่วยกันทากาวไปกับเทสีเขียวใช่ไหม
เขากำลังรอมาหมาอยู่
อ่ะ
ป้าเป็นคนแปะใครทา
ท่าไหนอะ
มาทาอ่ะมาทาแล้วอ่ะสอง
ทาเลย
โอ๊ยโอ๊ย
อันแล้ว เออ
ไปทาต่อเร็ว
ทำอะไรสักบังกันเลย
วุ่นวายมากมาแล้วตรงนี้
อ่ะพี่เพียงมาเอาไป
คือว่าหมายถึงว่ามันแบบ
เพียง
มีคนอะไรเยอะไปอ่ะ
มานี่มาลูกวางไว้ปะวางไว้ วาง
มาทาที่นี่ได้ก่อนใช่ไหมคะ
ก็ทาเนี่ย
ไม่ใช
เอ้ยเดี๋ยว
่
เฮ้ยทาดิ
เอาหนาวางลงใช่ไหมั
คร บไปเถอะไปสองคนเลยปะเยอะเกินก็ไม่อ่านอีก
ไป พอรออย่าพึ่ง
เดี๋ยวเราเอากาวมาทาห้องนี้
อ่ะโอเค พอรอป้าก่อน รอก่อนรอก่อนทายังอ่ะ
เราเอากาวมารอนี่เลยเพียง
พอทาตรงไหนทาสิ
กาวหมดหรือยัง
ทากาวหมดแล้วเติมหน่อย
เหลืออีกนิดหน่อย
พออย่าพึ่ง
วางหมดแล้ว
อย่าเพิ่งทานนะ
อ่ะพอถอยหน่อยขอเติมกาว
อ่ะพอทา อันสุดท้ายแล้วพอมา
มาแล้วยกถังกาวมานี่ พี่เพียงมา
ทาเลยไปพอยกถังกาวไปข้างบน
อะไรเหรอมาหมา
เราต้องมาแปะกาวห้องนี้ไง
ยกถังกาวไปข้างบนเร็ว
โอเคแต่ห้ามมีคนเข้ามาเยอะเกิน
ด่วนเลยลูกด่วนเลยทั้งนั้นน่ะ
อ้าวใครอุ้ยล้ม
มาหมา
แปะเลย
เดี๋ยวเขาทากาวเอง
พ่อทาแล้ว
แปะสิ
เฮ้ย มันหมดมันหมดมันหมด
คนแปะแปะไม่ครบ
มาพร้อมยัง
ทาสิทาเลยเออ
ไปไหนอะพอไปไหนวะ
เดี๋ยวมา
พอดีมันติดมือพออยู่
ติดมือก็ไปใส่คืนที่เดิมสิ
อ่ะ
มาพร้อมยัง
ทำเลยทำเลยทำเลยเพียง
ทาเลย
มันได้อยู่เพียงทำได้เลย มันห้องเล็กเราเดินมาถึงกันได้ไวๆเออ
มาตรงนี้พร้อมเนาะ
เออพร้อมแล้วทำเลยเพียงไม่ต้องรอ โอเคเยี่ยม
ผมเอากาวมาเติมครับ
มาพร้อมเนาะ
เออ
เอ้ยเขายังไม่ได้ทา
อ่ะพี่พอ
เอ้ยทาแล้วเนาะ
อ่ะพี่พอเร็วข้างนี้เร็วพี่พอมา
เสร็จยังเสร็จยังเสร็จยัง
หมดยัง
ยัง
ตรงไหนแล้ว
ก็เนี่ยข้างพี่พอน่ะเออนั่นน่ะพอ
โอเคเดี๋ยวเขาทาเอง
อ่ะถอย
แปะ
อ่ะข้างนี้ล่ะ
หมด
เออตรงนั้นแหละ
วางเลยลูก
มามา
เออ
หมดยังครบยังเนี่ย
น่าจะยังตรงนั้นน่ะตรงพี่พอน่ะ
อย่าง ตรงนี้
ไปพี่อ่ะเอาเลยเพียงเอาเลย อ่ะแล้วไปตรงพอเลยแล้วไปตรงพอ
เขาขอ ช่วยกันข้างในได้ไหมคือว่าเขาคิดว่าบังกันเกินไป
ต้องหมุนมุมกล้องไว้นะ
นี่ไง มาคุณมาแปะงี้เร็ว
มามา เร็วเร็วเร็วมามา
แปะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จที่ไหนอะ
อีก3 อันน่ะ
เหลืออันเดียว
เหลืออันนึงอันไหน
สามอันเลยเหรอ
อันนี้ไหม อันนี้ไหม
อันไหน
เนี่ย เออ
นี่ไงเอาแปะเลยไป
มามาเร็ว เอาของออกมา
ไป
โอ๊ย
เฮีย
โอ๊ย
มาเร็ว เย
เห็นไห่มพอเพียงไม่เล่นแล้วก็ช่วยงานได้ดีอ่ะ
เข้าใจไหม ฟังที่หม่าม้าคุณสอนไว้นะครับ
เมื่อกี้มัวแต่อุ้มเล่นอะไรกัน
เย้ ป้าเป็นแฟรงเกนสไตน์ สมองสีเขียว พอไอ้ตัวเนี้ยแสบมากเลยนะ <laughs> ล้อเล่นอ่ะปิดคลิป
อ้าวทำไมเขาต้องเป็นมนุษย์
สิพี่
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ
มีโคล่านี่ top form มากเลย key maker เลยนะแบบเนี้ย โคล่าเนี่ยทำทุกอย่างเลยจริงๆอ่ะปรบมือให้มาหน่อย ไม่มีใครปรบเลย โอ้ <laughs> โหตาย โอเคครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ